ได้ขนาดนี้ไปจับคนรถกับเด็กรถนั่งอ่ะ
ล้อมรถ
แล้วสัมภาษณ์ว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ล้อมรถ
ไม่วิ่งได้เท่าไหร่ แอร์ทำไมถามได้เยอะขนาดนี้เนี่ย เยอะไปหรือเปล่า <laughs> สิ่งที่เราจะมาถามคือเราจะถามว่าทะเบียนรถสุมิตราเมื่อกี้ทะเบียนอะไร
<laughs>
<laughs> พี่บอกอะไรเนี่ย <laughs> นะครับ
มิตาไม่เกี่ยว
เดี๋ยวให้อธิบายอันนี้ก่อนดีกว่า เพราะเราจะเล่นในวันพรุ่งนี้ และเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับนี้
อันนี้เป็น แจกเป็นการบ้านเล่นพรุ่งนี้นะคะ จะมีอยู่เป็นตาราง9ช่อง
ครับ
นะคะ จะเขียนเลข1ถึงเลข9ให้สมาชิกเนี่ยไปเติมชื่อเพื่อนที่มาวันนี้ นะคะ
ชื่อเล่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จะชื่อเล่นชื่อจริงแล้วแต่สะดวก
ครับ
นะคะ แต่มันจะเป็นคำถามพวกนี้คือ อย่างเช่น สมมุติเป็นถามพี่ตันพี่ตัน ช่อง3เนี่ย เขาชอบสีอะไร สมมติช่อง3พี่ตันเขียน เนี่ยค่ะ จะมี3ช่องมีเลข1ถึงเลข9ไงนะคะ สมมติพี่ตันเขียนว่าพี่สุพจน์ พี่ตันก็ต้องรู้แล้วพี่สุพจน์ชอบสีอะไร ซึ่งฉะนั้นเราต้องถามเบนจะถามไม่ยากอย่างเช่น ชอบสีอะไรชอบกินข้าวกับอะไร อะไรยังชอบฟังเพลงอะไร คือถาม standard ที่เราไม่ล้วงลึกจนเกินไปนักจะเป็นคำถามพวกนี้นะคะ9ช่องห้ามซ้ำคนนะ ทีนี้จะใส่อะไรยังไงตามอัธยาศัยเลยค่ะ แต่พรุ่งนี้ถ้าเราถามแล้วตอบได้นะคะ
ก็คือเอาง่ายๆว่า 9 ท่านที่อยู่ในช่องเนี้ย ก็รู้ประวัติต้องรู้ประวัติคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดเป็นเจ้าหน้าที่อำเภอนะครับ ไปถามมีลูกกี่คน เป็นหัวแม่ตีเล็บขบหรือเปล่าแล้วไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ